สำหรับร้านนี้นะคะ ชื่อร้านอาฟูริฮาราจูกุค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นร้านราเมงเนี่ยที่ยอดนิยมที่สุดนะคะ ในย่านฮาราจูกุโตเกียวเลยค่ะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็คือน้ำราเมงเนี่ยน้ำซุปรสใสค่ะ แล้วก็ไม่เลี่ยน และที่สำคัญเนี่ยก็จะมีรสเปรี้ยวของยูสุด้วยค่ะ ซึ่งทำให้เวลาเราซดเข้าไปเนี่ยจะสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับบรรยากาศนะคะ จริงๆร้านนี้เป็นร้านไม่ใหญ่ค่ะ เวลาลูกค้าต่อคิวเนี่ยก็จะต้องต่อด้านนอกนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยจะพีคในช่วงเที่ยง ช่วงเย็นแล้วก็ช่วงค่ำค่ะ ซึ่งวิธีการสั่งก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถสั่งที่ตู้ออเดอร์นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าไปถึงแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของภาษาเนี่ย ตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นตู้แบบที่มีภาษาอังกฤษค่ะสำหรับเมนูที่แนะนำนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม เมนูด้วยกันค่ะ สำหรับเมนูแรกค่ะ คือ Yuzu Shio Ramen ค่ะ ซึ่งน้ำซุปเนี่ยจะเป็นซุปไก่ใสนะคะ แล้วก็นุ่มๆ ซึ่งก็จะผสมกับทั้งความหอม แล้วก็รสเปรี้ยวหวานอ่อนๆจากยูสุค่ะ แล้วก็เส้นนุ่มกำลังดีค่ะ พร้อมกับมีหมูชาชูย่างด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยทานราเมงนะคะ ก็สามารถทานได้ค่ะ สำหรับเมนูที่สองนะคะ ก็คือยูสุซุยุซุคุเมนค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเส้นจุ่มน้ำซุปเข้มข้นยูสุค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการสัมผัสนะคะ รสชาติที่มันล้ำลึกเข้าไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือว่าอยากลองราเมงแบบจุ่มนั่นเองค่ะ แล้วก็เมนูที่สามนะคะ ก็คืออาบุริโคโระค่ะ ชาชูโกฮันค่ะ นั่นก็คือข้าวราดหน้าหมูชาชูย่างนะคะ ซึ่งก็มันนุ่มมากทุกคน แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ มันหอมเตาถ่านมากๆ ยังไงถ้าเพื่อนๆลองไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปสั่งเมนูที่แนะนำนะคะ ที่นี่เนี่ยก็มีราเมงเนี่ยหลายเมนูมากๆเลยค่ะ มีหลายแบบเราสามารถเลือกสไตล์ของเส้นที่เราชอบ เราสามารถเลือกน้ำซุปความเค็ม หรือว่าเราสามารถเลือกความเผ็ดได้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีแบบเป็นมังสวิรัติด้วยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถดูที่ตู้เมนูได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านที่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นร้านเล็กๆอบอุ่นค่ะ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นจุดแวะพักค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆเดินเที่ยวที่ฮาราจูกุนั่นเองค่ะ